เส้นทางของบอยท่าพระจันทร์ ถ้าใครลองคุยกับบอยท่าพระจันทร์เส้นทางของเขากว่าจะมาเป็นเซียน ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ด้วยความมานะพยายามในการเรียนรู้ แล้วเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะอ่อนน้อมถ่อมตน อยู่วงการนี้มาอย่างสง่าผ่าเผยในวงการพระเก่า แล้วบอยท่าพระจันทร์ก็ กินพื้นที่พระใหม่ได้ดีด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ถ้าพูดตามภาษา นะตามภาษา คนที่บอกว่าปลาสองน้ำ อันนี้ชัดเจน อันนี้ชัดเจนถ้าจะบอกว่าบอยท่าพระจันทร์เป็นปลาสองน้ำนี่ชัดเจน เพราะว่าอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มฮะ อยู่ได้ทั้งวงการพระเก่าและพระใหม่อย่างสง่าผ่าเผย อันนี้ต้องยอมรับเขาครับ แล้วผมรู้จักกับคุณบอยท่าพระจันทร์มาเนี่ยหลายปี หลายปีนะครับได้มีโอกาสทักทายและรู้จักในฐานะสื่อ กับฐานะเซียน คุณบอยเสมอต้นเสมอปลาย เจอหน้าทักทายเรียกพี่ ยกมือไหว้ นี่คือเซียน ที่ได้รับการยอมรับในสังคมในปัจจุบัน เขามาสร้างพระ ด้วย อยากจะช่วยสังคม เพราะเขามีศักยภาพในการที่จะช่วยเหลือสังคม คนแบบนี้ วงการพระต้องให้โอกาสนำเอาคนแบบนี้มาใช้งาน เพราะว่าเขาสามารถจะสร้างงานให้กับวงการพระได้ อย่างน้อยในวันนี้เราเห็นแล้วครับว่า พระรุ่นหนึ่งที่บอยท่าพระจันทร์สร้างมาเนี่ย สามารถจะซื้อรถ มอบให้โรงพยาบาล มอบให้ชุมชนได้เป็นรถ ฉุกเฉิน ซึ่งรถฉุกเฉินเหมือนกับโรงพยาบาลเคลื่อนที่ ซึ่งจำเป็นมากนะครับ รถฉุกเฉินเนี่ย สามารถจะช่วยชีวิตผู้คนได้ เร็ว ด่วนช่วยคนให้รอดตายได้นี่คือว่าถ้าเกิดมีรถ จะมีคำว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นแน่นอนถ้ามีรถฉุกเฉินแบบนี้เพราะในรถเนี่ย อุปกรณ์พร้อม เครื่องช่วยหายใจออกซิเจนมี นะเครื่องที่จะนะไม่ให้ กระดูก เคลื่อน นะครับมีเปสนาม อันนี้เนี่ยจำเป็น จำเป็นมากๆแล้วบอยท่าพระจันทร์วันนี้เขาทำได้ดีฮะ เขาทำได้ดีจริงๆไอ้นี่ไม่นะชมกันหน่อยนะคนดีเราต้องชมครับ นะเมื่อเขาทำดีแบบนี้เราก็ต้องชม เพราะว่า นะการช่วยเหลือสังคม นะบวรนะครับวัดบ้านโรงเรียน นะตรงนี้นะวงการพระถ้ามีโอกาสช่วยเหลือต้องช่วยเราจะเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสนะพูดคุยสัมภาษณ์คุณบอยท่าพระจันทร์ฮะนะบอยท่าพระจันทร์วันนี้ นะวันนี้เขามีการเสก นะเสกเหรียญเจ้าสัวพันล้าน ที่ระลึกเจ็ดสิบสองปีครบหกรอบหลวงพ่อทอง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบ้านไร่นครราชสีมา รุ่นนี้เนี่ย ใครๆก็รู้ว่าคุณบอยท่าพระจันทร์เป็นประธานในการจัดสร้าง ท่านรู้ไหม เปิดไปปั๊บยอดไหล นะครับนี่คือบอยท่าพระจันทร์ฮะ ยอดไหลแล้ววันนี้ก็เป็นวันปลุกเสก แล้วท่านดูนะครับนะเราจะไล่เลียงกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย นะก่อนจะไล่เลียงเนี่ยนะครับผมบอกว่า นี่รถสองคันป้ายแดงฮะ นะอุปกรณ์ช่วยชีวิตพร้อมอยู่ด้านใน นี่คือ บอยท่าพระจันทร์ครับ นะมอบให้สองคัน นะถวายผ่านทางหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองขึ้นไปนั่งเลยฮะ นะขึ้นไปนั่งในรถสำรวจเรียบร้อยนะครับนี่คือโรงพยาบาลเคลื่อนที่ นี่แหละครับโรงพยาบาลเคลื่อนที่สามารถจะช่วยคนฉุกเฉินได้รอดตายราวปาฏิหาริย์นะนี่คือรถฉุกเฉินฮะ ผมเคยเห็นนะครับว่า คนที่ใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยนะครับหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย พอรถฉุกเฉินมาถึงสามารถจะฟื้นขึ้นมาได้เลยเพราะว่าเขามีเครื่อง ในทันสมัยที่จะดำเนินการในขณะที่พื้นที่เกิดเหตุตรงนี้สำคัญแล้วคุณบอยท่าพระจันทร์เมื่อพูดคุยกับคุณบอยคุณบอยบอกว่าตรงนี้เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือสังคมได้ดีที่สุด ก็เลยซื้อรถสองคันมอบให้นะหน่วยงาน แบบนี้เชื่อไหมว่าหน่วยงานมารับเนี่ยยิ้มหน้าบานนะชื่นใจเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เอง เขาให้คนที่เดือดร้อน ได้ใช้เป็นรถฉุกเฉินอันนี้นะช่วยชีวิตคนได้แน่นอนฮะ นี่คือสิ่งที่คุณบอยท่าพระจันทร์ นะ นำมาถวายแล้วมอบให้กับหน่วยงานนะครับ นะวันนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่าคนติดตามรายการวันนี้เยอะมาก แชร์กันเยอะมาก แล้วก็ เกจิในระดับแนวหน้ามารวมแบบนี้ไม่ง่าย ภายใต้สถานการณ์ ที่เข้มงวดเช่นนี้นะครับ ถือว่ายาก ผมบอกว่าถ้าไม่ใช่บอยท่าพระจันทร์ ไม่รู้จะนะไม่รู้จะมารวมได้หรือเปล่านะครับอันนี้พูดกันนะพูดกันแบบนี้พอได้ในในสถานการณ์แบบนี้นะฮะ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ยากนะครับ นะวันนี้นะผ่านไปแล้วนะครับพิธีเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ปลุกเสกเหรียญเจ้าสัวพันล้านที่ระลึกอายุเจ็ดสิบสองปีครบหกรอบหลวงพ่อทองสุทธศรีโล พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา รุ่นนี้จัดสร้างโดยเซียนพระชื่อดังบอยท่าพระจันทร์ เหรียญดังเหรียญเจ้าสัวพันล้าน นะจัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกณมณฑลพิธีวัดบ้านไร่ นครราชสีมา ก่อนที่จะเสกเนี่ยมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพิธีเสกนะจัดขึ้นในช่วงเช้า จากนั้นก็เป็นพิธีพุทธาเทวาภิเษกพระเกจิที่นั่งปกเป็นพระเกจิที่ผมบอกนะครับผมคุยในรายการเนี่ยตลอดว่าพระเกจิในระดับนี้เป็นพระเกจิที่เรียกว่าพระเกจิกระแส นะอย่างหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ศิษย์สายตรงหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนั่งยองหลวงพ่อทองนั่งจานนี่คือนะสิ่งที่ นะบอกเล่าได้ว่า นะหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อทองเนี่ยสนิทกันแค่ไหนอย่างไร หลวงพ่อทองเป็นคนจานอักขระ ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณหลายรุ่นที่เล่นหาในปัจจุบันที่มีราคาสูง แต่จุดสังเกตหลวงพ่อทองบอกนะในรายละเอียดว่าเหรียญของหลวงพ่อคูณถ้าจะดูว่าใครเป็นคนจานสังเกตลายมือ ถ้าลายมือไม่ค่อยสวยนะก็เป็นลายมือหลวงพ่อคูณ ถ้าลายมือสวยหน่อยจะเป็นลายมือของหลวงพ่อทองเพราะหลวงพ่อทองท่านหัด นะเขียนอักขระมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเหมือนการฝึกเขียนฉะนั้นเนี่ยลายมือจะออกมาค่อนข้างสวยและยังหนุ่มกว่าหลวงพ่อคูณในขณะนั้น หลวงพ่อคูณเขียนเนี่ยมือท่านอาจจะสั่นเพราะท่านอายุมากแล้วแล้วแรงกดนะก็แผ่วหน่อยแต่ของหลวงพ่อทองเนี่ยจะหนักแน่นพอสมควรนั้นตรงนี้เราก็ไปแยก ได้ว่าอันไหนเนี่ยหลวงพ่อคูณจานอันไหนหลวงพ่อทองเป็นคนจาน หลวงพ่อคูณนั่งยอง หลวงพ่อทองนั่งจาน หลวงพ่อทองเป็นคนบอกนะครับว่าการ นะนั่งจานเนี่ยต่อไปจะเป็นเอกลักษณ์ นะถ้าถึงวันหนึ่งจะให้อนุญาตสิทธิ์จัดสร้างเป็นรูปเหมือน นั่งจานอักขระท่านทำลักษณะเป็นแบบนี้ มืออย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้นะนั่งจานนะนี่คือหลวงพ่อทองบอกไว้ต่อไปอาจจะมีนะวัตถุมงคลขนาดเท่าองค์จริงเป็นหลวงพ่อทองนั่งจาน หลวงพ่อทองท่านเด่นในเรื่องของการจานอักขระท่านบอกอย่างนี้ว่าการจานอักขระเนี่ย ตามหลักโบราณจะต้องเดาะลิ้นขึ้นไปดันเพดาน ในขณะจาน นะท่านลองทำดูก็ได้เดาะลิ้นหมายถึงงอลิ้นไปดันที่เพดานทำนะแล้วก็นะกั้นหายใจแล้วก็นะจานอักขระลงไปจนเสร็จ ส่วนเท้าจะไป อัดอยู่ตรงนะรูทวารเรียกว่านะอุด นะครับท่านบอกว่าจานอย่างนั้นจานแบบโบราณ แต่ว่าการจานแบบโบราณในปัจจุบัน ไม่ได้จานกันง่ายๆแล้วเพราะว่า นะปัจจุบันเวลาเอามาให้เกจิจารย์เนี่ยจะมาเยอะหลายแผ่นการจะไปนั่งแบบนั้นก็ลำบากแล้วอายุมากต้องนั่งโต๊ะแล้วก็จาน เดี๋ยวนี้ นะหลวงพ่อทองก็ทำอย่างนั้นแต่ว่าจะเดาะลิ้นอยู่เหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อทองบอกหลวงพ่อทองวันนี้นะครับหลวงพ่อทองจุดเทียนชัย นะในพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญที่คุณบอยท่าพระจันทร์เป็นประธานจัดสร้าง เป็นการรวมเกจิอาจารย์ในระดับแนวหน้าในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งยากมาก นะสถานการณ์ปัจจุบันท่านก็เห็นนะครับไม่ง่ายที่ระดับเกจิจะมาร่วมปลุกเสก เกจิที่มาร่วมปลุกเสกนอกจากหลวงพ่อทองแล้ว ก็มีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนวัดทานทหารซึ่งขณะนี้วัดห้วยด้วนก็ยังปิดวัดอยู่นะครับแต่หลวงพ่อพัดเมตตามาเสกแล้วก็ดับเทียนชัยให้ด้วยนะครับ นี่คือวันนี้ถือเป็นนะสำคัญทีเดียวหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ แล้วเกจิในระดับแนวหน้าหลวงพ่อรวย วัด มาบตาพุธระยองท่านก็มาด้วยระยองมาสองลูกระยองมีหลวงพ่อรวย มาบตาพุธแล้วก็มีหลวงปู่สิงห์วัดเขาหวาย สองรูปจากระยองมาเสกด้วย หลวงพ่อรวยออกมาเนี่ยนะครับนะจากระยองมาต้องมาแต่ดึกเลยนะครับประมาณตีสามฝ่าจะมาถึงนะครับ นะหลวงนี่นะแล้วก็ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วย แล้วก็มีสำคัญมากพระมหาสุรศักดิ์ครับ อันนี้เนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆของเกจิแนวหน้า ถ้าเป็นภาคกลางจะต้องนิมนต์พระมหาสุรศักดิ์ไปนั่งปกปลุกเสก ไม่ว่าจะจุดเทียนชัยหรือดับเทียนชัยนะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงสมุทรสงคราม ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะ นี่ท่านเมตตามานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ แม่นะครับนี่ถือว่าสุดยอด แล้วสิ่งที่สุดยอดนอกจากนั้นอยุธยาหนึ่งรูปครับ อยุธยาก็คือหลวงพ่อเพยวัดบึงครับ หลวงพ่อเพยวัดบึงมานั่งปกปลุกเสกด้วย ส่วนที่ขาดท่านมาไม่ได้องค์เดียว นะแต่ถือว่าไกลหน่อยชัยภูมิฮะหลวงปู่จือที่ถามกันมานะครับถามมาในขณะไลฟ์สดว่าหลวงปู่จือมาหรือเปล่าหลวงปู่จือไม่ได้มาครับ แต่ว่าที่มาเนี่ย ถือว่าสุดยอด อัดแล้วครับแน่นแล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัด หลวงพ่อทองพระมหาสุรศักดิ์หลวงปู่สิงห์หลวงพ่อเพย นะนี่แหละครับ แม่ นะเกจิแนวหน้าทั้งนั้นวันนี้ผมบอกผมมีความสุข นะได้ไปร่วมการถ่ายทอดวันนี้ นะมีความสุขตั้งแต่พอไปร่วมงาน นะ คือผมได้มีโอกาสนะต้อนรับเกจิด้วย ซึ่งเมื่อเดินไปต้อนรับองค์แรกนะก็คือหลวงพ่อ นะหลวงพ่อรวยผมไปที่รถหลวงพ่อรวยถามนะครับบอกเอ้าทำไมมาอยู่ที่นี่ <laughs> นะผมก็บอกว่าผมไปแทบทุกที่นะท่านจำได้ นะท่านก็ทักนะเราก็อิ่มเอมในหัวใจนะครับพาท่านไปส่งที่กุฏิเพื่อพักผ่อนก่อนเสก พอดีว่าพระมหาสุรศักดิ์มา ผมก็ไปต้อนรับพระมหาสุรศักดิ์ผมไม่ใช่เจ้าของงานแต่ว่าผมมีความสนิทชิดเชื้อคุ้นเคยกับนะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ผมเคยขับรถให้ท่านนั่งผมก็ไปหาท่านแล้วก็ไปกราบท่านท่านจำได้ท่านบอกเอานะอยู่ที่นี่ด้วยเหรอนะนี่ผมก็เลยถามท่านว่านะหลวงพ่อ มาวัดนะมาวัดหลวงพ่อคูณบ่อยไหมสมัยก่อนท่านบอกตอนหลวงพ่อคูณอยู่ก็มาหลายครั้งหลายหนนะหลวงพ่อคูณมรณภาพนะยังไม่ค่อยได้มานะวันนี้ท่านก็ได้มีโอกาสมา นี่ครับนะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ครับ ถือว่าวันนี้ครบถ้วนขบวนความ นะ คุณบอยท่าพระจันทร์นะครับได้ประกอบพิธีการถวายรถพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉินจำนวนสองคัน จำนวนสองคันนะครับ นะก็ถวายผ่านทางหลวงพ่อทองแล้วหลวงพ่อทองก็นะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่อไปนะเพื่อจะนำรถสองคันไปใช้ประโยชน์ในการช่วยผู้คน ยามคับขัน นี่แหละครับนะนี่ถือว่าคุณูประโยชน์มหาศาล นะครับส่งมอบให้กับโรงพยาบาลด่านขุนทดนครราชสีมามีบรรดาเซียนพระและเจ้าของศูนย์พระนักสร้างวัตถุมงคล ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับนะหลายท่านทีเดียวคุ้นหน้าคุ้นตานะรู้จักกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะนักสร้างนะมือวางอันดับต้นๆนี่ไปกันครบเลยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นก๊อฟลพบุรีไม่ว่าจะเป็นบอยสระบุรี ไม่ว่าจะเป็นบอยท่าพระจันทร์ แหมบอยนี่หลายบอยเลยครับนะบอยนี่ไปหลายบอยมาก นะครับแล้วยังมีอีกหลายท่านนะครับขอโทษถ้าอาจไม่ได้เอ่ยนามนะครับ หลายท่านทีเดียวนะถือว่าเป็นนะเป็นเซียนในระดับ นะในระดับแนวหน้าหลายท่านเลย ที่ว่าเป็นเซียนแนวหน้านี่นะฮะเป็นมือนะมือวางอันดับต้นๆในการขายนะฮะวัตถุมงคลใหม่ฮะ นะบางคนไปรอรับ นะไปรอรับเสกเสร็จเอากลับ นะ ท่านเห็นนะครับว่า นะจำนวนเนี่ยนะไม่น้อยนะแต่ว่าไม่เพียงพอกับความต้องการนะไม่เพียงพอกับความต้องการแล้วก็เหรียญสวยมาก นะสวยมากนะเหรียญเจ้าสัวพันล้าน ความหมายเขาดีนะครับผมได้คุยได้มีโอกาสถ้าใครดูคลิปนะฮะผมได้นั่งคุยกับคุณบอยท่าพระจันทร์นะฮะ ได้นั่งคุยขอสัมภาษณ์ในเรื่องการสร้างเหรียญ รายละเอียดของเหรียญ คุณบอยนะคุณบอยเนี่ยพูดใน ในสองบทบาทนะฮะ สองบทบาทเพราะว่าคุณบอยเนี่ยอยู่สองวงการเหมือนปลาสองน้ำ นะสองบทบาทก็คือบทบาทหนึ่งก็คือเป็นเซียนพระเก่าซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องเหรียญนะเรื่องขอบเรื่องนะ เรื่องตัดขอบเรื่อง เนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระ นี่คุณบอยเขาเชี่ยวชาญนะครับคุณบอยเขาเชี่ยวชาญนั้นเนี่ยเขาก็เอาความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยนะครับ นะเอาความเชี่ยวชาญของเขา มาดูและพิจารณาการสร้างเหรียญ แล้วเขาจะเน้นเท่าที่ผมถามพูดคุยกับเขาเขาจะเน้นความเหมือน นะความเหมือนที่แตกต่าง เออน่าสนใจนะครับเป็นยังไงความเหมือนที่แตกต่างความเหมือนก็คือว่าหน้าของเหรียญต้องเหมือน เกจิองค์นั้นๆส่วนแตกต่างต้องมีความแตกต่างจากเหรียญอื่นๆต้องมีความโดดเด่นและแตกต่างจากเหรียญอื่นๆเป็นความสวยที่แตกต่างเป็นความเหมือนที่แตกต่างนี่คืองานของบอยท่าพระจันทร์ฮะ นะเขาจะบอกนะในเหรียญเนี่ยนะเขาจะบอกเขาเน้นนะฮะเน้นความใหญ่ของนะเหรียญนะที่เต็มนะดูหน้านะ เต็มครับ นะหน้าเต็มนี่ครับนะด้านหน้าครับนะส่วนด้านหลังเนี่ย นะด้านหลังก็อักขระยันต์จัดเต็มครับนี่ อักขระยันต์ก็จัดเต็มแบบนี้ครับ นะนี่ครับนะท่านจะเห็นนะครับนะด้วยว่า คุณบอยเป็นเซียนพระเก่า การเก็บรายละเอียดของเหรียญก็เลยเก็บได้ดีครับ นี่คือ คนที่เชี่ยวชาญเรื่องเหรียญมาสร้างเหรียญเนี่ยการเก็บรายละเอียดของเหรียญผมว่าไม่ธรรมดาทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการออกแบบมีสตอรี่การออกแบบ มีการ วางความหมายของเหรียญไว้ นะความหมายเป็นยังไงครับนะความหมายของเหรียญนี้นะครับพุทธลักษณะเนี่ยเหรียญวางได้แบบลงตัว ด้านหน้านะด้านหน้ามีกนกยกซุ้มเสมา ด้านบนมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐาน ความหมายหนึ่งคือยกให้พระพุทธเนี่ยอยู่เหนือหัวสูงสุดเคารพบูชามีชัยเหนือหมู่มารทั้งปวงนี่นะนี่ผมให้ดูก่อนนะครับนะเป็นขั้นๆไปนี่นะครับนะพระพุทธอยู่บนนี่ฮะ นะพระพุทธเนี่ยเป็นปางมารวิชัยหรือชนะมารนะครับนะท่านสังเกตบางคนไม่รู้นะครับนะไม่รู้ว่าพระพุทธเนี่ยปางยังไงแน่ถ้ามือซ้อนกันแบบนี้เป็นสมาธิถ้ามือทิ้งลงเป็นมารวิชัยนะมารวิชัยหรือสะดุ้งมารนะมารวิชัยนี่ครับผมจะขยายให้ดูหน่อยด้านบนนะ นะด้านบนนะครับนะเป็นมารวิชัยหรือบางคนเรียกมารวิชัยนะได้ครับมารวิชัยหรือมารวิชัยได้เหมือนกันนะครับด้านล่างเป็นท้าวเวสสุวรรณมาเต็มหน้าเลยฮะ มาเต็มหน้าเลยท้าวเวสสุวรรณนี่ครับนะนี่คือนะความโดดเด่นของเหรียญเขายังมีนะครับบอกไว้อย่างนี้นะครับว่า นะ กลางเหรียญเนี่ยมีรูปเหมือนหลวงพ่อทอง แกะพิมพ์มาได้เหมือนต้นแบบ ด้านล่างเป็นเศียรท้าวเวสสุวรรณจตุโรกบาลหน้าเกงขามและเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ทั้งปวง ท้าวเวสสุวรรณคือเจ้าแห่งทรัพย์นะครับเจ้าแห่งพูดผีปีศาจปัจจุบันนี้มีเกจิหลายองค์นะครับจัดทำเหรียญท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ได้รับความนิยม ท้าวเวสสุวรรณก็มาอยู่ในวัตถุมงคลหลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะครับส่วนด้านหลังนะด้านหลังวางอักขระสิบหกตัว นะยันพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ในรูปแบบเป็นดวงพระอาทิตย์จลัดแสงรัศมีสี่ทิศ ปั้นนูนล้อมยันเป็นบริวาร ความหมายดีนะครับพิธีเข้มขลังชื่องามนามมงคลหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เจ้าสัวพันล้านฮะนะควรค่าแก่การบูชาอย่างยิ่งนะครับนี่คือเจ้าสัวพันล้านงานของบอยท่าพระจันทร์ ไม่ต้องพูดมากครับนะพูดมากมันเจ็บคอนะครับไม่ต้องพูดมากเพราะเหรียญนี้ถือว่าสุดยอดนะสุดยอดแห่งความสวยนะครับนี่นะพิธีท่านก็ได้เห็นการถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับนะท่านได้เห็นการถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับพิธีนะสุดยอดครับนะสุดยอดส่วนรถสองคันนะท่านก็เห็นแล้วนะครับว่านะจัดการมอบนะนี่ นะนี่คือ เหรียญรุ่นนี้ครับแหม่ต่อเหรียญของแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญนี่นะครับจัดจ้านฮะต้องใช้คำว่าจัดจ้านเลยนะครับลงยาโอ้โหดูสินะดูเหรียญนี้ซะก่อนฮะ นะครับลงยาฮะนะท่านจะเห็นนะครับนะการเก็บริ้วรอยลวดลายนะครับด้านหลังนะฮะด้านหลังลงยาแบบคุยพื้นฮะนะคุยพื้นแล้วก็ลงยาแดงครับแม่สวยนะแดงฮะน้ำเงินฮะจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนน้ำเงินนะครับน้ำเงินเขาบอกว่านะเข้มแข็งฮะ นะมีอำนาจตบะเดชะเดชสีนะครับน้ำเงินฮะนี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะมีกันหรือยังถ้ายังไม่มี <laughs> ก็อาจจะไม่มีนะครับถ้ายังไม่มีก็อาจจะไม่มีเพราะผมก็ไม่รู้ว่านะท่านจะไปหาตรงไหนอย่างไรในช่วงนี้นะครับนะเพราะว่านะวัตถุมงคลสร้างใหม่เนี่ยผมบอกนะครับว่านะ ยิ่งงานของบอยท่าพระจันทร์ทำเนี่ยนะครับนะออกตัวเนี่ยออกตัวเปิดจองนะยอดมาเต็มอยู่แล้วฮะยอดแรงแน่นอนแล้วยิ่งพอจะเข้าพิธีแรงอีกรอบหนึ่งหลังเสร็จพิธีแรงอีกรอบหนึ่ง นี่คือพระใหม่นะครับนี่คือพระใหม่นะครับนะจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้าท่านใจร้อนนะได้ฮะมีสิทธิ์ได้เหมือนกันแต่อาจจะราคาสูงหน่อยนะใจเย็นๆก็อาจจะได้ราคานะเบากว่าหน่อยหรือถ้าเย็นไปเรื่อยๆก็อาจจะไม่ได้ของเลยก็ได้ครับ <laughs> เย็นไปเรื่อยๆก็อาจจะไม่ได้ของเลยก็ได้นะครับนะขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านจะเย็นขนาดไหนอะนะจะเย็นขนาดไหนผมบอกแล้วว่าท่านเล่นพระท่านเล่นยังไงนะเล่นจะเอาพุทธคุณนะเล่นจะเป็นซื้อขายท่านก็ดูว่าท่านจะเล่นแบบไหนนะครับนะอยู่ที่ตัวท่านนะท่านตัดสินใจท่านก็เอาละนะบางคนเนี่ยไม่ได้เอาไว้ซื้อขายนะแพงขนาดไหนก็เอาอยากจะได้โดยเฉพาะงานของเซียนดังๆอย่างเงี้ยนะได้ไว้สักหน่อยเนี่ยเป็นแม่นะเป็นสิ่งที่เอาไว้นะเก็บหน่อยนะครับสำหรับนะงานเซียนแบบนี้นะครับนะแล้วก็ นะท่านจะเห็นนะครับว่าเป็นงานสวยนะงาน